Seven Sense หรือสัมผัสที่ 7 หนึ่งในการยกระดับขีดความสามารถของเซนส์ผู้นั้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โดยผ่านการเผาผลาญพลังงานคอสโมของตัวเองจนถึงขีดสุด ในภาคปราสาท 12 ราศี ณ ปราสาทที่ 1 ปราสาทแอเรียส พวกเซย่าที่ต้องการจะฝ่าปราสาทนี้ไป ได้ถูกเอเลียสมูเข้าขัดขวางไว้ แต่เอเลียสมูไม่ได้มีประสงค์ที่จะต่อสู้ แถมยังอาสาที่จะซ่อมค้อนให้กับพวกเซย่า และนอกจากนี้ยังได้แนะนำวิธีที่จะสามารถต่อกรกับเหล่าโกเซนได้อย่างสูสี นั่นคือ Seven Sense หรือสัมผัสที่ 7 ขอเพียงแค่พวกเซย่าสามารถเผาผลาญพลังงานคอสโมของตัวเองจนถึงขีดสุด เข้าถึง Seven Sense ได้แค่เพียงชั่วขณะ ก็สามารถต่อกรกับโกเซนเหล่านั้นได้อย่างสูสี